พอดีลูกค้าโทรมาซื้อของนะคะ ช่วงนี้อวบหน่อย อวบอ่ะก็บอกว่าถ้าอวบแล้วเงินจะเข้างั้นอวบดีกว่า ถ้าอวบแล้วรวยอวบดีกว่า รักจริงๆไอ้ติ้งนังเดี๋ยวรอช่วงนี้เรารอสุกี้เดี๋ยวติดกินสุกี้ทะเลแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวสุกี้ข้าวผัดทะเลแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว วันนี้วันจันทร์นะคะตีใส่สี มันเหมือนสีกะปิมันเหมือนสีชมพูมันเหมือนสีโอรสนะก็เลยใส่ดูมาดาม Kirati นะทักทายท่านผู้ชมทักทายเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติก็ไลฟ์สดมาทางสถานี ส่วนดูดวงติก็ยังไม่จบนะคะ ดูชื่อก็ยังไม่ครบ ดอง มันไม่ตั้งใจดองหรอก วันนั้นตี 2ไม่ได้นอนเลย ในการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนี่ย ค่อนข้างจะยากแล้วตัวติก็เดี๋ยวรอหนังสืออะไรนะ พจนานุกรมใช่ไหมพจนานุกรม